ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกร ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นอาจจะมีงานเก่าๆที่ค้างๆท่านยังทำไม่เสร็จก็จะต้องรีบทำจึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นรู้สึกว่าจะต้องยุ่งยากเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือน มกราคมตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 ของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีมังกรก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับในช่วงของเดือนธันวาคม ในเรื่องของการงานท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังอาจจะมีการขาดทุนมีการ ติดขัดได้ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือนธันวาคมต้นเดือนนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้ท่านจะจ่ายอะไรทำอะไรก็ต้องประหยัดและก็คอยระมัดระวังเขาไว้ในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันในช่วงของ เดือนธันวาตอนต้นๆนี้นั้นก็ต้องระมัดระวังเขาไว้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วยโรคเก่าๆโรคประจำตัวหรือว่าโรคความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้ ต่างๆอันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงของเดือนธันวาตอนต้นเดือนนี้นั่นแต่พอมาถึงในช่วงของ วันที่ 16 ของเดือนธันวาคมนี้นั้นดวงของชาวราศีมังกร ก็จะเริ่มดีขึ้นเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 16 นี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู อันนี้ชาวราศีมังกรจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่โคจร มาอยู่ในราศีธนูนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีมังกรได้รับแต่สิ่งดีๆเงินทอง ในช่วงนี้จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินจะดีมากๆการงาน อีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนธันวาคมนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 16 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีธนูนี้ชาวราศีมังกร ก็จะได้รับความกระทบกระเทือนอีกเช่นเดียวกันแต่ในเรื่องของการงานท่านจะดี มีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยทำแล้วท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำบางครั้งบางคราว ท่านคิดว่าทำไม่ได้หรือว่าทำยากแต่พอลงมือทำก็แล้วท่านก็ทำได้และทำได้ดีอีกด้วยยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นถือว่ามีเจ้านายและมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในด้านของ การเงินการทองถ้าหากว่าไม่พอใช้ชาวราศี มังกรก็เรียกใช้ได้ในเรื่องของการเงินการทองเขาก็จะช่วยหาช่วยจัดแจงให้เรียกว่าดวงของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนธันวานี้ดีอย่างมากๆในเรื่องของโชคลาภก็มี การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของชาวราศีมังกรนี้นั้นก็มีโอกาสได้รับทรัพย์ ได้จับเงินหมื่นหรือว่าได้จับเงินก้อนก็ได้บางคนลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในช่วงของวันที่16ของเดือน ธันวาคมนี้นั้นก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูชาวราศีมังกร ก็เลยได้อิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์นั้นส่งเสริมให้ดวงชะตาของท่านมีความแข็งแกร่งทำอะไรก็มีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ไม่ติดขัดอยู่เสมอจึงทำให้ชีวิตของชาวราศีมังกรนั้นดีดีอย่างมากๆงานที่ท่านทำอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วย ก็ถือว่าการงานดีท่านจะไม่เดือดร้อนการเงินการทองก็มีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนธันวาท่านก็ย่อมทำได้ทั้งนั้นเงินทองจะไหลมาเทมาเรียกว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงของกลางเดือนนี้นั้นท่านจะคบใครก็ให้ท่านระมัดระวังสักหน่อยในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายถ้าหากว่าเขามาพูดจา ชักชวนให้ท่านไปทำอะไรท่านตรึกตรองคิดดูดีเสียก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเรา ตัดสินใจผิดพลาดไปก็จะเดือดร้อนไปจนวันตายการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงของเดือนธันวาคมตอนต้นเดือนนี้ก็อย่าไปเซ็นให้ใครถ้าหากว่าเราเซ็นไปแล้ว มันจะเดือดร้อนในตอนหลังก็ขอให้ชาวราศีมังกรจงระมัดระวังเข้าไว้ ในช่วงของวันที่ 22 จะมีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีที่แข็งแกร่งจึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งในช่วงนี้จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานดีชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ 26 ที่มี วันที่ 22 ที่มี ดาวพระศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ถือว่าดวงของชาวราศีมังกรนั้นมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่นอีกด้วยทำอะไรก็ จะมีชื่อมีเสียงทำการงานก็จะได้ดีงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานบริษัทงานห้างร้านก็ทำได้มีความสำเร็จท่านจะมีเพื่อนมีฝูงอีกมากมาย ไปเหนือไปใต้ก็ไม่เหงามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยดูแล เรียกว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปในช่วงของเดือนที่แล้ว เรียกว่าชาวราศีมังกรนั้นจะติดขัดอยู่เสมอในช่วงของเดือนที่แล้วการงานก็ไม่ค่อยดี การเงินก็ไม่ค่อยมีเข้ามาหาท่านการงานนั้นทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบและโดนเขา รังเกียจอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีมังกรนั้นจะไม่ประสบ กับความสำเร็จในเรื่องของการงานแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีมังกรก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเงินทอง ก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสายท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็ย่อมจะได้ไม่ว่าท่านจะไปสมัครสอบอะไรหรือว่าจะสมัครงาน อะไรก็แล้วแต่ท่านจะได้รับข่าวที่ดีเข้ามาหาตัวท่านท่านจะพบกับความสำเร็จมีความสมหวังทำอะไรก็มีคนเชื่อถือมีคนคอยให้กำลังใจท่าน เรียกว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนธันวา นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 26 ไปถึง วันที่ 27 2 วันนี้ชาวราศีธนูจะลงมือทำอะไร ชาวราศีมังกรจะลงทุนอะไรก็ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ 26 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอีกด้วยการงานดีการเงินก็ดี ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั้นให้ท่าน ระมัดระวังไว้ก็มีในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สูงอายุแต่คนที่อายุยังน้อยหรือว่ายังหนุ่มยังสาว ในช่วงนี้ก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครนอกเสียจากท่านที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ในเรื่องโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใดที่ สูงอายุในช่วงของเดือนธันวา สำหรับหนุ่มสาวถ้าหากว่าท่านจะไปสังสรรค์ไปเลี้ยงกินเลี้ยงหรือว่าไป พบปะพูดคุยกันในช่วงของปลายเดือน ธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคมซึ่งเป็นเดือนที่เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าหากว่าท่านไปเจรจาพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาท่านพูดอะไรไปแล้วคำพูดของท่านนั่นแหละจะเป็นนายของท่านถ้าหากว่าท่านพูดดีก็ดีไปถ้าหากว่าท่านพูดไม่ดีก็จะเกิดเรื่องเกิดราวเพราะฉะนั้นท่านระมัดระวังในเรื่องคำพูดอารมณ์ใจอย่าร้อนถ้าหากว่าเราใจร้อนแล้วงานการก็จะไม่ดีก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี